เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ทำไมเมื่อเรากดปิดสวิตช์แล้ว ไฟถึงดับลงไปได้คะ เดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์ไฟก่อนนะคะ อ้าว กลับมาสว่างขึ้นอีกครั้งแล้ว นักเรียน รู้ไหมคะว่าทำไมตอนที่เราปิดสวิตช์ไฟ ไฟถึงได้ดับลงคะ แล้วเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟ ไฟก็จะสว่างขึ้นมา มาตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเรียนรู้กันว่า การที่ไฟสว่างหรือว่าไฟดับนั้นเกิดจากอะไรและมีอะไรบ้างที่จะทำให้ไฟนั้นสว่างได้ ถ้าเรียนพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนในวันนี้กันเลยนะคะ และเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายในวันนี้กันนะคะ มีใครทราบไหมคะว่าวงจรไฟฟ้าเนี่ยมันคืออะไร วงจรไฟฟ้านะคะ ก็เป็นเส้นทางที่กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลมาจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ผ่านตัวนำไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็จะไหลกลับสู่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าตามเดิมได้ครบทั้งวงจรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันก่อนนะคะ และสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมี 1. ถ่านไฟฉาย 2. สายไฟนะคะ และ 3. หลอดไฟค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันนะคะ โดยเมื่อเราเตรียมถ่านไฟฉายนะคะ ใส่ลงในลังถ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มต่อนะคะ จากด้านที่เป็นขั้วบวก เราจะใช้สายไฟนะคะ 2 สีคือสีแดงกับสีดำ สีแดงนะคะ เราจะแทนเป็นขั้วบวก ส่วนสีดำนะคะ เราจะแทนเป็นขั้วลบนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่การเริ่มจากถ่านไฟฉายทางขั้วบวกนะคะ เราจะเริ่มต่อนะ เราก็จะเอาปลายด้านสีแดงนะคะ มาต่อออกทางขั้วบวก แล้วก็มาเสียบด้านที่ เป็นปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ไฟยังไม่ติดนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อจากขั้วลบออกจากขั้วลบนะคะ ทีนี้คุณครูจะลองเสียบเอาจากถ่านไฟฉายด้านที่เป็นขั้วลบนะคะ เสียบเข้าไป ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ไฟ สว่างแล้วนะคะ ตอนนี้ไฟสว่างแล้วเนาะ เพราะว่ากระแสไฟฟ้านะคะ ได้ไหลครบทั้งวงจรออกจากขั้วบวกนะคะ ไปหาขั้วลบ แบบนี้เราเรียกว่ากระแสไฟฟ้าไหลครบทั้งวงจร แต่ถ้าคุณครูลองเอาสายไฟ ทางขั้วลบออก 1 อันนักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้หลอดไฟไม่สว่างแล้ว เนื่องจากว่ามีช่องว่างเกิดขึ้น แบบนี้เรียกว่ากระแสไฟฟ้าไหลไม่ครบทั้งวงจรนะคะ ก็จะทำให้หลอดไฟนั้นไม่สว่าง ถ้ากระแสไฟฟ้า ไหลไปไม่ครบทั้งวงจร เราจะเรียกวงจรลักษณะนี้ว่าวงจรเปิดนะคะ เพราะว่าเกิดช่องว่าง เรียกว่าวงจรเปิด หลอดไฟจะไม่สว่าง แต่ถ้าเมื่อใด เรา นำสายไฟมาเสียบปุ๊บ เราจะเห็นว่าหลอดไฟสว่าง แบบนี้เราเรียกว่าวงจรปิด เนื่องจากไม่มีช่องว่าง หรือไม่มีรอยขาดนะคะ กระแสไฟฟ้าก็จะสามารถไหลได้ครบทั้งวงจร แบบนี้เราเรียกว่าวงจรปิดนั่นเองนะคะ
จากการทดลองนะเราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้าจะทำหน้าที่ในการให้พลังงาน เช่นแบตเตอรี่หรือว่าถ่านไฟฉายค่ะ อย่างที่2นะคะคือสายไฟหรือว่าตัวนำไฟฟ้านะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะคะ และอย่างที่3นะคะคืออุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าทำหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานในรูปแบบต่างๆค่ะ และในสถานการณ์ตอนนี้นักเรียนอยู่ที่บ้าน นักเรียนก็สามารถทำการทดลองง่ายๆได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้าง แต่การทดลองของนักเรียนจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ และห้ามใช้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจากเต้ารับเป็นอันขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้นักเรียนเสียชีวิตได้ ต้องใช้แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจากถ่านไฟฉายเท่านั้นนะคะ แบบแรกนะคะเราจะต่อโดยการใช้สายไฟฟ้าเพียงแค่1เส้นนะคะ โดยเราจะนำปลายด้านส่วนที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้า แตะที่บริเวณขั้วบวกของถ่านไฟฉาย จากนั้นก็นำสายไฟฟ้าเนี่ยต่อเข้ากับด้านข้างบริเวณที่เป็นโลหะของหลอดไฟฟ้า แล้วก็นำปลายสายไฟฟ้าที่เหลือต่อเข้ากับขั้วลบของถ่านไฟฉายนะคะ ดังรูป และในกรณีที่2นะคะ เราจะต่อด้วยสายไฟฟ้า2เส้นนะคะ โดยต่อจากปลายด้านหนึ่งของสายไฟฟ้าแต่ละเส้นเข้ากับขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบของถ่านไฟฉาย จากนั้นก็จะนำปลายสายไฟฟ้าที่เหลืออีกเส้นหนึ่งต่อเข้ากับปลายด้านล่างของหลอดไฟฟ้านะคะ แล้วก็เอาปลายของสายไฟฟ้าอีกเส้นต่อเข้ากับบริเวณโลหะของหลอดไฟฟ้าค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าอย่างง่ายกันไปแล้วนะคะ เราให้นักเรียนกลับมาทบทวนกันหลายๆครั้งนะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ